เสนารมของประชาชน10กว่าล้านเสียงที่รับรองรัฐงมนูลปีปนี้อยู่กวหลักการที่เราเห็นว่ารัฐมนูญ2อใบในปี40กับปี50ก็ให้เกิดรับประด็จการรัฐสภาแังนั้นสิ่งที่เราค้านอีกองก้าหมยเพราะระบบเลือกตั้งสองใบแต่ที่เใหญ่เสมอมันจะเหนือเฉพาใหญ่หรือเฉพาะคนของนายุลพรรคการเมือง แล้วก็จะปล่อยให้เกิดประเด็นการพักการเมืองประเด็นการสภาประกอบด้วยพลปพักการเมืองและพลร,รเลือกตั้งสอสอประกอบกับรัฐธรรมนูญที่เพิ่งปวดเข้าลงมาที่ชัดเจนนี่คือมันเป็นการเลือกตั้งสองใบแต่เป็นการเลือกตั้งสอสอเขต400สัวองมันที่100แต่วิธีการในการจะเลือกตั้งจะต้องไปแก้กฎหมายรูป สำหรับพรรคพลังทำใหม่และกลุ่มพรรคเล็กเราก็เสนอหลักการที่สําคัญอย่างนี้นะครับประการแรกในรัฐธรรมรนูญยังไม่ถูกแก้ในเรื่องเกจจำนงสองข้อก็คือเกจตำนมของคะแนนเสียงไม่ตกท้าและเจตำนมของระบบสอสพิมีดังนั้นสองหลักนี้จะต้องยึดไว้ในการปรับแก้กฎหมายรูปก็ต้องแก้บนหลักการสองข้อนี้ดังนั้น เพื่อไม่ให้เสียงตกน้ําและมีสอสอพิกาีณคุมพักเล็กรวมทั้งพักนลังธรมจริงเสนยว่าจะต้องหลังจากเลือกตั้งได้คะแนนพักกับคะแนนเขตมาแล้วเราไม่เห็นด้วยที่จะเอาคะแนนพักมาหาด้วยหนึ่งร้อยเพราะถ้าแบบนี้คะแนนเขตคนที่แพ้ก็ตกน้ำหมดครับข้อต่อไปการคิดสอสอพิจีรเราคิดว่าที่ดีที่สุดจะต้องเอาคะแนนพัก วุติว่าประมาณ37ล้านเสียงในในคาอิตั้งข้างหน้าหางด้วย500เป็นจํานวนสสพัสออนุีและเป็นจานวนสสต่อคนสสส่วนบต่สอคนนะครับซึ่งก็จะถูกประมาณ700ตัวคะแนนแต่ถ้าไม่ผ่านข้อน,นี้ในช้อยที่สที่พรรคเล็กสเสนอก็คือให้เอาคะแนนพักประมาณ37ล้านคะแนนเขตประมาณ37ล้านมาบวกกัน ก็จะได้เป็นทั้งหมด7 4ล้าน74ล้านเนี่ยหาด้วย5 0า้ก็จะตกประมาณแสนสี่ถึงแสนห้าเป็นจำนวนคะแนนต่อสสบัญชีที่หนึ่งคนหลักการนี้จะคงหลักการสสไม่ตกคะแนนไม่ตกน้ำไม่ว่าจะเขตไม่ว่าจะบัญชีรายชื่อทั้งสองอย่างนี้จะไม่ตกน้ำแล้วก็คำนวณเป็นสสอที่ห เหตุผลต่อมาที่เราเสนอหลักการนี้ที่สมัยสุดก็คือว่าเกตนารมณ์ของประชาชนติดกว่าล้านเสียงที่รับรองรัฐธรรมนูนมลปี6.0นี้อยู่วัหลักการที่เราเห็นว่ารัฐธรรมนูน2องใบในปี40กับปี50ก็ให้เกิดรับประด็จการรัฐสภาแต่น,นั้นสิ่งที่เราค้านอีกข้อใหม่เพราะระบบเลือกตั้งสองใบแต่ที่พระใายเสดอ มันจะเหนือเฉพาะใหญ่หรือเฉพาะคนของนายุนพักการเมืองแล้วก็จะปล่อยให้เกิดประเด็จก,การพรัคการเมืองเด็จก,การสภากาลดังนั้นสิ่งที่เราเสนอก็มีเป้าหมายที่สามีเราทก็คือทําให้การเลือกตั้งประเทศไทยในชาวน้ามีโอกาสาเกิดเผด็จก,การรัฐสภาแยกนี่คือสามเหตุผลหลักส่วนเหตุผลอื่นๆประกอบอันนี้มันจะมีหลายข้อนะครับเช่นผมพัดเลืกเห็นว่า ลงสอสอเพียงเขตเดียวก็สามารถส่งบัญชีเวลาที่ได้ทั่วประเทศไม่ต้องบังคับว่าทุกเขตจะต้องมีตัวแทนทุกระเขตเพราะจะต้องใช้นกมหาสารซึ่งพรรคเล็กไม่มีโตกาสน,นะครับหรือข้าสมาิกครับเราพบว่ามันไม่สอบคล้องกับสมไทยผมกล้าท้าทุกพรรคการเมืองครับพรรคไหนกล้ามายืนยันว่าไม่ได้จ่ายเงินให้สมาชิพกพรรคมายืนยันนะครับ ผมอยากจะฆ่าทาาเลยในประเทศไทยทุกครับดังนั้นเราจึงเสนอว,ว่าเก็บปีละยี่สิบบาทพอแล้วครับมันเป็นตัวเลขที่คนจนก็สามารถที่จะควักแบงค์เขียวๆหรืยพควักเหรียญสิบบาทสองเหรียญสมัครุฆษณาคิ่แคกได้แต่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่สองพังครับร้อยบาทกับสองพบาทเราก็เห็นว่าควรจะแก้ไขอันนี้ก็มีประเด็นอื่นอีกนะครับแต่ว่า ถ้าจะพูดมันมันจะยาวผมขอสรุปรว่าในประเด็นการแก,รก้ไขพลบพรพัก,การเมืองนะครับพรรคเล็กๆจะยืยนหยัดสู้โดยถึงท,ที่สุดครับเพราะเราเพรการแก้ต้องแก้โดยที่ประชุมร่วมรัฐสภาเราเชื่อว่าแม้เราจะแพ้เสียงโหวตในสะสะแต่เราเชื่อว่าวุฒิสมาชิกจำนวมนมากจะไเห็นด้วยกับหลักการที่เราเสนอ